น้ำบางไรนึง อ้าวต่อสู้เร็วระวังตกคลองด้วย ฮึบ เฮ้อ ปิ้งอุ้ยถือตาน้องระวัง ไม่เอา ไม่เอาไม่เล่นแล้วโดนตาบอด
อ่ะ
มาเดินมา
หนูเสียวหนูว่าเอาแล้ว
หนูเสียว
ไปยุงจะกัดยุงจะกัดพี่ไปอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า
เดี๋ยวพอหดต้นไม้ก่อน
หัวใจจะแล้ว
โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ว้าว
โบกมือหน่อยมั่ง
มาจากไหนคะ
โบกมือหน่อยโบกมือแม่มั่ง
เป็นชาวสวนเหรอ
ใช่มาก
อาบน้ำดีกว่า
แม่มาติกแล้ว
นะ
เอาเขาไม่ไกลแหน่จะข่อย อุ้ยมันได้เทใส่เปียบอยู่
จริงนิดหนึ่ง
หาเฉามาเจียใจเดี๋ยว
ให้เกลือไก่
กุ๊กไก่
ให้เกลือไก่
ตาเก็บแต่มื้อเช้าลืม
แม่
นี่บอก
บ่มีหมดแล้วไปเอาในปี๊บพุ่นไปเอาในสอบ หุ่นนั่งผา ว้าว กินนี่อะไรเนี่ย
เอาตัก ตักเขา
กินแต่ลูกอม
พอหนูเลยก่อน
เอาเขามาเกลี่ยไก่ปะ ที่อ้ายถ่ายไว้ให้มื้อนั้นยังบ่ได้ลงอะเนาะ ไปลงอยู่เรือน
โอ้ยของเรา ของเราเล่นไปเลยลูก
อัพอยู่นี่เลยบ่ มันด้นเด้คันบ่มีไฟฟ้า เข้ามาสิคะ เข้ามาสิคะ
เรียนมาเอาข้าวให้ไก่เร็ว
เสียใจไปผมแล้วก็แม่ตักเอาเด้อ
ไป วาน ไปอ้อมไปวานต่อไก่
บายบายค่ะ
นั่ง
ไป
เดี๋ยว
บายบาย
แห้งมาเอาผ้าเช็ด ฝาปิดอยู่ไสเนาะ มากุ๊ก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  กุ๊ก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 
ลาไปหาคุณ
ทั้งผีน้ำทั้งผีน้ำ ทั้งผีน้ำ ให้เอื้อยน้ำแต่ละเอื้อยบ่ให้ไก่บ่ โอ้ยอย่าตีหมูติล่ะ เอิ้นมานำ ผีมาทางพ่อนำมา กุ๊ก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 เรื่องผีน้ำ
คนนอน คนตัวเอง
อุ้ยนั่ง ได้บ่ล่ะ กุ๊ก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 หล่นเด้อเทเบิด เหลือไปแน่ล่นล่น กุ๊ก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 
ไปทำน้ำไป
กุ๊ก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  พอแล้ว เสร็จยังให้อาหารไก่เสร็จยัง